ครับวันนี้มีคลิปเก็บตกครับ เจ้ออมทำปลาแร่ปลาครับ ติดตามครับเจ้ออมทำยังไงครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็คือคลิปเก็บตกครับ
ยายเอาว่าปลาดุกอ่ะ
เก็บตกที่เขาไปหาปลามาครับพี่น้องนี่ตอนนี้กำลังคั่วครับในบ้านเจ้ออม
เอาเฮ็ด
ครับสาวแม่บ้านครับ
ไว้ตัวแล้วดอก
มึงเก็บค่ะ
คั่วปลาครับเก็บปลาครับ
ยังแข็ง
ปลาครับ กระโห้ครับกระโห้สองตัวปลาดุกครับ ปลาดุกตัวนี้สองโลเท่าไหร่สองโลสอง
สองก็หกว่ะ
สองโลหกปลาดุกตัวนี้สองโลหกครับปลาดุกครับนี่ครับใหญ่ นี่ครับพี่น้องใหญ่ใหญ่นี่ครับพี่น้อง นะครับพี่น้อง อันนี้กระโห้กระโห้ตัวนี้แปดโลกว่าครับอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
ตัวนี้หกโลบอก
หกโล
เอาขี้ไหมน่ะขี้ไป
หกโลครับผม
อย่าเบียบตาเทียน
กำลังคั่วเกล็ดครับคั่วเกล็ด
บ่บ่
เดี๋ยวไงป่ะเนี่ย ครับนะครับ
ไฟได้เราบอกแม่นี่
ตับมันติ
อียังไอเนี้ยป้าพ่อจ้า ได้เราบอกว่าพ่อย อะไรพุ่งเราบอก
ที่การเขา
ฮะ บ่แม่นย่างบ่
เต็มเตาเลย
กระตุก ไว้เพราะว่าเดี๋ยว
เดี๋ยวถามว่ากินนมแม่ได้ไปถึง โอ้ยวันได้ส่งว่ากินนมแม่ได้ไปถึงดอก
กินได้
กินได้อยู่ มันเป็นหยัง กินนมแม่ก็ได้
กินกระบุน
กินบุญใส่มือมือ เอา นี่ได้มาไปย่างไงย่างลิ้น
อืมเฮ็ดเด้อลิ้น
กินได้แล้วไม่ย่าง
กินได้กินได้
กินได้แล้วตัวมันเศร้าชิบหอยแล้วมันกินได้แล้ว เอาไปเอาเอาอันนั้นตั้งมาไปลูกตั้งมา
เห็นอย่างแน่นอนครับมันตัวใหญ่
ถ้าพอเอาเสียไปขอนแก่นแน่เนี่ย
ล้างแล้วล้างแล้ว
ครับ ก็สิบ่แล้วง่ายหรอกพี่น้อง
เห็นปะ
หัวปลาเขา
โหแล้วคู ตั้งแต่ปลาเซี่ยวออกไปเช้านี่อ๋อเมื่อเช้ายังกินบ่หมด
ครับ
มันโซ่ของคือรีบอ่ะ
มันรับตัวมัน
เจ็ดเลย
อย่าบอกนะมึงอื่นปวดแขนนะ
ไม่บ่ว่าแล้ว
กระเด็นกระดอนเนี่ยเด้อเอ้ยเอ้ย
นี่มันใหญ่ปะนี่แล้วปะเนี่ย
ตัวเต็มคอ
เป็นไงโพด
ว่านเจ้าเอิ้นป่าอย่างนี้ว่าน
ไม่เอา
ป่าอีหยังเนี่ย
ปลากระโห้
เอาซับนี่
เอากระโห้กระโห้แล้วก็
ป่าอีกำนี่นั่นเอิ้น
บ่แม่นป่าอีกำต่างหากนะ
ตัวละอันดิ
อืมป่าอีกำอีกตั้งแบบนึงนะ
อันนั้นดำเมี่ยมนะ
ไปอีกำบอนตัวสั่นคนนี้
ดำดำ
อืมป่าอีกำบ่แม่นแบบนี้อืมเสียงผู้รู้อีกแล้วไปซื้อน้ำแข็งมาลงถังไว้ได้เสียนอกป่าตัวนี้ไว้ บอกให้
พี่แอมแมวขอแนวพี่
โอ้ผู้ใด
นอกไปได้นอกนอกประตูได้บ่
นอกของมาตัว
นอกประตูจะมีซอเก็บอยู่
บ่แม่น เอาไปพุ่นไหม
นั่นแล้วบ่ต้อง
ตัวนี้จะไว้บ้าน ตัวน้อยจะไปพุ่น
บ่บ่ต้องโซเก็บตัวกันนอกประตู
แม่นบอก
ปานนั้นนะ
ครับตอนนี้ยังงงครับบ่รู้ว่าสิเฮ็ดลักษณะใดครับ
เคยได้ไงไปนี่ค่ะ
มันตัวใหญ่ครับ บ่รู้ว่าสิเฮ็ดแบบใดคือกัน
ไม่คีบออกก่อนค่ะ
มันบ่ได้ไหม
อ๋อเอออันลอยก่อนได้เลย
ได้ มือมันลงได้ก็ลงเลยเดี๋ยวนี้
สู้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 
สู้จนหัวฟูแล้วค่ะ คนหนึ่งสู้สู้จนหัวจืดหมดเลย
โอ้ศิลปินเลย
เป็นไงโพดโพพโลพงานเนาะ
อืม อย่าเลยออกมาอย่าเลยออกมากูข้างล่าง จะสิเดี๋ยวสิเลยเหรอ บ่จิดูเสียนะ
ตัดหางตากไว้เลยสิ ตากไว้ติดบ้าน ตัวใหญ่อะไรตัวใหญ่อะไรก็เห็นยากพี่น้อง ตัวนั้นไม่ต้องเลยวันนี้สบายใจได้ไม่ต้องขอด
ปวดแขนย้อนไหม
เอาเลยมา
ให้เพิ่นให้ให้เพิ่นไป ยากอยู่บ้านเพิ่น <laughs> ตัวนึงเสียวไปฝากย่าครับ
กินเป็นบ่ล่ะถามเพิ่นไป
อืม
ถ้าผิดกระบูนเด้เฮ็ดจังไดเอา
ว่าเป็น พูดจะกินที่เก่านั่นแหละมีคนกินเป็นที่เก่านั่นแหละ
อืมผิดกระบูนนะ กระบูนแห้งไร
ครับ ก็สิบ่แล้วงานครับ
เอ๊ะเขาอัน
ก็สิ
เบิ่งในคลิปเขาแลไป <laughs> เขาเฮ็ดจังไดวะนี่
สิบ่แล้วงานนะครับพี่น้องมัน เป็นไง
ตะกี้นั่นทับนึกถึงซอยก่อนเนื้อ
มือออกความ
เห็ดคนเดียวบ่แล้วครับพี่น้องต้องจับซอยกันครับเนี่ย ร่วมด้วยช่วยกัน ใหญ่แห้งครับใหญ่แห้งตัวนี้
แบ่งงานกันเลย สองคนไหม
นะครับนี่ครับ
งานยังคิดกับเบิร์น
ครับพี่น้อง
ปล่อยกันมาสอนเรา
ยังบ่เสร็จครับ ป่าใหญ่เฮ็ดยาก
ตอนแรกแม่ว่าจะให้หลานมาถืออืมนี่ให้แม่
นะครับป่าใหญ่เฮ็ดยาก
มือออกนี่มือออก
กินเข้าไปในตามันเลยบ่
เลาะครั้งบ่
ครับฝากไว้ด้วยครับเออ ช่องพี่ยงกับเจ้ออมครับ ฝากกดแชร์กด subscribe กด ติดตามให้นะครับ
พูดหลุดหมด เพชรขึ้น
พี่ยมกับเจ้ออมครับ คลิปนี้ก็ คลิปเก็บตกครับเก็บตกหัวปลาครับนี่แร่ปลา ที่เขาไปหาได้มานะครับ
เขาบอกว่ากินแล้วว่าปาก เหมือนเละ
นี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ พี่ยมกับเจ้ออมครับ คลิปนี้เขาคงสิพอซ้ำนี้ครับพี่น้อง
ลาอาบน้ำไปเนี่ยลาไปอาบน้ำแม่ลูกไปให้ผู้ไปเฝ้าไปแล้ว
เอ่อ ติดตามคลิปต่อไปครับพี่น้องว่าจะมีอย่างไม่เห็นให้พี่น้องเบิ่ง
ไปแล้วคนดีของแม่
ขอบคุณที่ทุกคนครับที่ติดตามครับ ที่ติดตามรับชมรับเบิ่งของพี่ยมกับเจ้ออมครับผม ขอบคุณ
ยังเดี๋ยว
นะครับทุกคนที่กดติดตามครับ
สร้างลายกับเมียมันเละเดียว
คลิปนี้ก็ขอไปเท่านี้ครับ
อืมเนื้อเละเลยเหรอ
ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ยัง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 เป็นโตอยู่ไหม
ไปปะ